เอาละครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ผมก็ มาอยู่ที่ บริเวณท่าน้ำจักรวรรดินะครับก็คือบ้านที่ผมอยู่มาตั้งแต่เด็กๆเลยนะครับ ก็เป็นประจำทุกปีนะครับ ทุกๆครั้งที่มีเทศกาลลอยกระทง ผมก็จะมาจอดรถที่บ้านเก่าของผมเนี่ยนะฮะแต่เนื่องจากว่าปีที่แล้วเนี่ย เราไม่ได้จัดเทศกาลลอยกระทงใช่ไหมครับ ปีนี้เนี่ยเปิดประเทศกลับขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ทางภาครัฐเองก็ จัดการลอยกระทง ปีนี้จะ2จุด ก็คือที่คลองโอ่งอ่าง อยู่ไม่ไกลจากสำเพ็งที่ ผมมาจอดรถที่บ้านเก่าของผมเนี่ยแหละนะ แล้วก็อีกที่หนึ่งก็คือที่สะพานพระราม8เพราะฉะนั้นตอนนี้ 6:30 แล้วครับ เดี๋ยวเราจะเดินไป คลองโอ่งอ่างซึ่งอยู่ไม่ไกลจาก บริเวณสำเพ็งที่ผมอยู่นี่แหละนะแล้วก็ไปดูเรื่องของเทศกาล ลอยกระทงกันเปิดประเทศแล้วจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปติดตามดูกันนะฮะ
นะครับ
ยานะครับ
ครับ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่องของอาจารย์เกษมกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กันที่บริเวณคลองโอ่งอ่างนะครับโอ้เมื่อกี้เดินเข้ามา จากด้านหน้าก็คือ น่าจะเรียกว่าเป็นการ เปิดประเทศแล้วก็ผู้คนก็อาจจะอัดอั้นไม่ได้เที่ยวกันมานาน ตอนนี้ผู้คนก็เลยเยอะมากแล้วก็ มีผู้คนมาลอยกระทง แล้วก็ มีของกินเพียบเลยนะครับ ที่บริเวณ คลองโอ่งอ่างนะครับ ก็ใช้เวลา พอสมควรเลยทีเดียวนะครับกว่าที่จะ เดินเข้ามาถึงบริเวณนี้ ตอนนี้ยังไม่ทุ่มตรงนะครับ แต่ว่าผู้คนเยอะมาก เดี๋ยวเราค่อยๆเดินไปดูกันแล้วกันนะครับตอนนี้นี่ก็คือ จะมีทั้ง ผู้คนที่มาลอยกระทง มีของกินมีอะไรต่างๆเยอะแยะเลยเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศกันแล้วกันนะฮะ
ลองสั่งดิ อาหาร อินเดียโอ้ยจัง ออกมาไม่ถึงห้อง
ราคาพิเศษเลยครับรับคนละครึ่งด้วยนะครับ
เหมือนหัวยุ่งๆเนาะ เจอกันเดี๋ยวว่างจะเดินไป เขาชวนพี่ไปทำ ไปไหนไม่ได้แล้วตอนนี้ต่อให้
ไหน พวก
169 ครับ 169 ครับ 170 ครับ 170เลยนะครับ นี่ครับ 170 171 171 172 172นะคร มาเข้าตรงนี้ 175นะครับ175
อยากเห็นถ่ายรูปคู่ไกลๆใช่ไหม ไม่เอาจริงๆ
177
แต่อีกคนที่ขาดอ่ะ ไหนวะ แล้วเจอเห็น เนี่ยเจอเห็น
เออสวยสวย เยี่ยมเลย ไม่ตกแล้ว เอานะสวยยัง
ไม่ต้องมานานหาร้องนะ พามาไหนไม่เคยอยู่นิ่งเลย
而且这比我以往的。
ร้องได้ช่วยกันร้อง
เอาละครับคุณผู้ชมครับคงจะต้องมาถึงช่วงท้ายของคลิปนี้กันอีกแล้วนะครับต้องบอกว่า โอ้ยิ่งดึกนี่ผู้คนก็ยิ่งเยอะนะตอนนี้เพิ่งจะ 2 ทุ่มเท่านั้นเองนะครับแต่ว่ายิ่งดึกก็ยิ่งคึกคักนะแล้วก็ อย่างหนึ่งที่สังเกตได้ก็คือเหมือนกับทุกคนนี่แบบอัดอั้นนะในช่วงล็อกดาวน์ตอนนี้ก็คือได้เวลาเปิดประเทศแล้วก็ เป็นการลอยกระทงปีที่แล้วว่างเว้นเป็น1 ปี ปีนี้กลับมาโอ้ยผู้คนก็เยอะแยะนะอย่างที่ได้ให้คุณผู้ชมได้เห็นบรรยากาศแล้วนะเราปิดท้ายคลิปนี้ตรงนี้ก่อนกันแล้วกันอย่าลืมกดไลค์ ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้นะครับแชร์ออกไปได้นะฮะและอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับกลับมาพบกับ ช่องของอาจารย์เกษมกันใหม่นะครับขอบคุณมากครับ สวัสดีครับผม